อุโมงค์ ขี่รถเข้าอุโมงค์พี่น้อง มีที่หลบรถ อุโมงค์นะ ทางที่ยายปลาไปทำ ขี่รถไปกลับไปกลับ เข้าอุโมงค์บ้าง เลาะริมแม่น้ำบ้างเนาะ ออกจากอุโมงค์เรียบร้อย นี่อุโมงค์เหล็ก นี่อุโมงค์นี่ทะลุเอเบนเซ ทะลุหมู่บ้านเอเบนเซ 50.
Ja.
ทางเก่าปิดนะ ซ่อม นี่ที่หลบรถยายปลา ทะลุหมู่บ้านเอเบนเซ ถนนก็จะเลาะริมแม่น้ำ
Fertig. Muss Eis bauen. Ja?
ฮะ
Eis.
หนา Kalt Eis.
Ofen heute.
นู่นอำเภออะ ที่สีส้มๆ น่ะเป็นอำเภออะพี่น้อง นะ ที่ว่าการอำเภอเอเบนเซ เนี่ย ข้ามสถานีรถไฟโน่น สถานีรถไฟ
Ja. 53 Kilometer.
หมู่บ้านเอเวนเซ มาห้างสปา
Kaufen Pizza.
<laughs> คาเฟ่พิซซ่านี่ห้างอันนี้พี่น้อง
Ich sehe.